โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม CookieRun:Tower of Adventure นะครับผม วันนี้เราก็ จะมาสุ่มคุกกี้ตัวใหม่นะครับผมนะคุกกี้รสอะไรเนี่ย มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย โคราบีเลย แต่ในเซิร์ฟนอกมันเป็นกระหล่ำปมไม่ใช่นะ จะทำให้ชื่อมันเท่ขึ้นใช่ไหมเนี่ย ก็เข้าใจได้นะครับผมแต่กระหล่ำปมก็เท่เลยนะ หรือคนไม่รู้จักกระหล่ำปมนะ ผมก็เพิ่งรู้จักนี่แหละว่ามันมีกระหล่ำปมอยู่ในโลกนี้ด้วยนะ รู้จักแต่กระหล่ำปีครับผมนะ โอเค นะเราก็จะมาสุ่มกันเป็นธาตุมืดนะครับผมนะฮะซึ่งเรายังไม่มีนะ Dark Choco ก็ไม่ได้ปั้นนะเราจะมาปั้นตัวนี้แหละนะครับผมนะโอเค ไปเริ่มจากตั๋วก่อนเลยเรามีเพชร 33,000 เพชรแล้วก็ตั๋วอีก40ใบไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับผมนะ ก็ภาวนานะฮะถ้าเป็นไปได้ก็5ดาวถ้าเป็นไปไม่ได้ก็4ดาวครับโอเค ไป let's go โอ้ระดับเรา เกลือแดกฮะ ครั้งแรกก็เกลือแดกไปคมๆฮะ ไปฮะ กระหล่ำปม มาแต่เศษเลยโอ้โหเศษมาสี่อ่ะแต่ อย่างน้อยก็ได้เศษอ่ะเอ้า ดวงเราขนาดนั้นเลยเลย โอ้โหว้าว อะไรครับเนี่ย เฮ้ย ดวงอะไรจะขนาดนั้นนะยังไม่ออกสักตัวเลยอ่ะต้องมาแล้วแหละ ใช่ใช่แน่นอนใช่กะเฮ่แล้วโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย อะไรครับเนี่ย ให้ตาย มาทำไมเลยลูก โมไม คาโมไมมาทำไมเลยลูกเอ้ย โอ้ยผิดคิวอีกแล้ว คาโมไมผมมายังไงก็ไม่รู้เนี่ย เพิ่งได้อาวุธทองไปเมื่อวันก่อนด้วย <laughs> โอเคฮะไปต่อครับผม เดี๋ยวมันต้องเป็นเพชรจริงๆเฮ้ยพอเป็นเพชรมันออกเลยอ่ะดูดิ ไม่มีทางขัดขวางฉันได้หรอกนี่พ่อหนุ่มกระลำปมสุดหล่อของเรามาแล้ว โอ้โหมันเท่จัดจริงๆมาแล้วหนึ่งตัวตัวแรก ตัวสองตามมาติดๆฮะ มันต้องอย่างนั้นสิ แม่ตัวที่สองมาแล้วฮะ จัดไปจัดไปคมๆไปสามตัวไปโอ้โห นึกว่าจะจัดให้เราคมๆซะหน่อยนะสองตัวก็ถือว่ายอดเยี่ยมฮะ ไปต่อครับผม ตอนนี้2ดาวแล้วนะ2ดาว2ดาว ไปต่อไปต่อ ตอนนี้เพิ่งได้2ดาวครับผม ดาวที่3 ดาวที่3ยังเงียบอยู่ อยากใช้เล่นเหมือนกันฮะ ดาวที่3 มาเถอะ นี่ไง โอ้ ไม่ใช่แล้ว ผมว่าไม่ใช่แล้ว เรียบร้อยดีฮะ ก็ ตามนั้นฮะ <laughs> โอ้ย หนูเอ้ย มาทำไมล่ะครีมโซดา แต่ก็ได้ทำ5ดาวอะ คิดในแง่ดีก็ได้ทำ5ดาวอะ ยังไม่ถึงด้วย พระเจ้า โอเค ไปต่อฮะ อย่าให้ถึงการันตีเลย โอ้โห ดวงเอ้ย ดวง โอ้โห ตัวทอง ตัวทองไม่มาเลย เฮ้ย เพิ่ง2ดาวเองนะเนี่ย บาน่า ไม่นี่แหละ มันต้องอย่างนั้น ไม่มีทางกวางจะได้หรอก มันต้องอย่างนั้นสิ พ่อหนุ่มกระหล่ำปมสุดหล่อของเรา มันเท่จริงๆเลย จัดซ้อน2ไป ไม่ซ้อน2ฮะ ไม่จัดซ้อน2อย่างเดียว ตอนนี้3ดาวแล้ว ต้องการอีก2ตัวเพื่อได้4ดาวครับผม ไป let's go ไปต่อฮะ มา มา อีกตัวหนึ่งผมได้4ดาวอะตอนเนี้ย อีกตัวหนึ่งผมได้4ดาว แล้วไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ครับผม แต่ก็ได้อยู่ ตอนนี้เรายังไม่เต็ม5ดาว ก็ได้อยู่ฮะ แต่นึกว่าจะมาไงเมื่อกี้ โอ้ย เราก็ดีใจเก้อเลย ไปต่อฮะ เรียบร้อยฮะ easy 4ดาวเรียบร้อยครับ ตามสเต็ปเราฮะ 4ดาวฮะ สวยๆงามๆ 4ดาวสวยๆงามๆไป โอเค โอเค 4ดาวแล้ว เรามาต่อกันที่ตรงนี้กันนะฮะ เพราะจะทำ6ดาวมันต้องการอีก3ตัว ผมคิดว่าผมไม่น่าได้นะครับ ก็เลยเอาแค่4ดาวไปก่อน มาเอา artifact ดีกว่า มา ให้มันจบๆไปลูก มาเลย ทีเดียว หัวจะปวดฮะ อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเลยนะฮะ artifact กระหล่ำปมดิ กระหล่ำปมลูกพ่อ อย่าบอกว่าการันตีนะ ใช่ ผมว่าต้องใช่แน่ๆ การันตีแน่นอนนะ โอเค เราต้องการันตีจริงด้วย ถึงจะได้ ตอนนี้ต้องถึงการันตีอ่ะ มา ความทรงจำที่หวนคืน นี่ เฮ้ย ใน2 ความทรงจำที่หวนคืน2ใบไป จีมันต้องอย่างนั้นสิลูก ให้มันได้อย่างนี้สิ สวยงามตามท้องเรื่องครับผม โอเค มา น้องกระหล่ำปมของเรา โอเค เดี๋ยวอัพโมไมค์เราไปก่อน เพิ่งได้อาวุธทองมาด้วยนะ แต่ผมไม่ได้เล่นหรอก ดวงไม่ค่อยมาเลยครับอาวุธทองเนี่ย ตัวที่อยากได้ก็ดันไม่มาไง โอเค อัพไป แล้วก็มีนี่ด้วย อัพไป อัพไป 4 ดาวแล้ว ก็ไม่ได้ปั้นเหมือนกันนะตัวนี้ แต่ผมยังไม่มีธาตุไฟนะ รอธาตุไฟตัวใหม่มาเล่นแหละ ตัวซับไม่ได้ปั้นตัวซับฮะ เรา สายสู้อยู่แล้ว ไม่มีคำว่าปั้นตัวซับอยู่แล้วเราอะ มาถึงพวกคิวสุดหล่อของเรานี่ ใส่ก่อน ใส่ก่อน เราใส่ก่อนเลย อัพดาวพร้อม อัพดาวให้พร้อม อัพดาวให้พร้อมฮะ ติดตั้ง สวยงาม แล้วก็ใส่อาวุธก่อนเลย อาวุธ เดี๋ยวไว้ก่อน ผมใส่เป็นเซตมืดนะ เตรียมไปแล้ว เอาตามความจริงคือเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับเซตมืดนะ แต่ยังไม่ได้ ออฟดีเท่าไหร่นะ ไป สวยงามฮะ โอเค ไปอัพดีกว่า 2 ดาวฮะ จริง4ดาวมันก็เล่นได้แล้วนะครับ ตามปกตินะ แต่ถ้าจะจัดสุดก็5ดาว แต่เราไปไม่สุดไง เพชรหมดก่อนนะ มันสุดแค่ตรงนี้ โชว์ เฮ้ย ไป เรียบร้อย เรียบร้อย 4ดาวครับผม น้องกระปมของเรานะฮะ เพิ่มความเสียหายคริติคอลการ อ๋อ เราต้องเพิ่มคีย์สินะ เดี๋ยวเราต้องหาคีย์ โอเค อัพเลเวลก่อน เต็ม 30 แต่ผมไม่ได้เตรียมของไว้ทั้งหมดนี่หว่า เตรียมไว้ไม่สุดเท่าไหร่นะ น่าจะได้ประมาณเวล 50 แต่แค่นี้ก็ เหลือแหล่ เหลือแหล่ เดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่มเอาแล้วกันนะครับผมนะฮะ ตัวนี้น่าจะสายคีนะ แต่เป็นเมจิกนะ ตัวนี้ เป็นสายเวท แต่น่าจะใช้คีแหละ ยังไม่พอจริงด้วย เดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่มครับผม นี่อาวุธยังไม่ใส่นะฮะ อาวุธยังไม่ใส่เลย skill มันยังไงสิ ฟับ โจมตีด้วยเปลวเพลิงแห่งความมืด 3 ครั้ง โอเค ตัวนี้ Dark Hollow คืออะไรวะ skill พิเศษ โอเค เดี๋ยวเรา ค่อยรีวิวครั้งหน้าแล้วกัน ส่วนอาวุธเดี๋ยว หาก่อนนะฮะ หาก่อน ยังไม่แน่ใจว่าใส่อะไรนะครับผมนะ เดี๋ยวเราหาก่อนแล้วกัน นี่แหละคร่าวๆของเราน้องกระหล่ำปมนะฮะ4ดาวฮะตามเคยเรา5ดาวไปไม่ถึงฮะ ใช้เยอะไปนิดนึงนะฮะเดี๋ยวก็พยายามหาแล้วกัน ส่วนกิจกรรมอื่นๆก็มีนะกิจกรรมเข้ามาเยอะมากนะสำหรับครั้งนี้ มี raid boss ใหม่นะครับผม raid boss ใหม่ ของค้างคาวเบอร์รี่นะครับ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆด้วยตรงนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปก่อน เฮ้ย มันทำให้เรา อยากสุ่มเพิ่มไหมเนี่ย ตอนนี้ผมมีเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเช็คก่อน30ถ้าเราได้อีก2ตัวเรา5ดาวเลยนะ แม่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคน <laughs> ความโลภมันครอบงำเราแล้ว ความโลภมันครอบงำเราแล้วมา ฟึบ ไม่ใช่ปะ ไม่ใช่ที่เราต้องการนี่หว่าล็อกสตาร์มาทำไมไม่รู้ โอ้ปวดหัวเลยผม <laughs> มาอย่างนี้ปวดหัวเลย ไม่ อะไรมาเนี่ยออก2ตัวไม่ใช่สักตัว ป่าเอ้ย อะไรของเขาวะเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ได้อยากได้พวกเองเลยสักนิดเดียว มาทำไมเนี่ย โอ้ปวดหัวเลยผม มันก็ดีแหละที่มาแต่มาทำไมอ่ะ โอ้ปวดตับเลยฮะ ฝันสลายเลย เจอล็อกสตาร์กับซอสพริกเข้าไปฝันสลายเลยผม5ดาวผม ให้ตายเหอะ โอเค เดี๋ยวไปแล้วอัปเดตกิจกรรมต่อดีกว่านะโอ้ยฝันสลายเลยนะเจอแบบนี้ มีกิจกรรมปิงโกนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าของขวัญรางวัลใหญ่เป็นอะไรนะครับผมซึ่งผมสะสมมาแล้วแต่ยังไม่ได้เล่นนะฮะ ยังไม่มีเวลาเล่นเลยเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันคลิปถัดไปแล้วกันสำหรับกิจกรรม อื่นๆก็ มีเท่านี้แหละเดี๋ยวก็ทยอยเข้ามานะครับสำหรับกิจกรรมตอนนี้มีแค่ปิงโกนะครับผมก็อย่าลืมมีกิจกรรม login ด้วยนะฮะ แจก รวมๆแล้วตัวสุ่ม10นะแล้วก็ตัวสุ่ม Artifact อีก10นะครับดีมาก นะนั่นแหละกิจกรรมก็เข้ามาประมาณนี้แล้วก็มีสนามฝึกด้วยอย่าลืมมาเล่นเก็บเพชรกันด้วยนะครับผมเล่นครั้งแรกได้เพชร300 300 300เป็น900เอาไปสุ่มต่อได้นะครับ นั่นแหละก็ประมาณนี้ครับสำหรับน้องกระลำปมของเรานะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับนะฮะเดี๋ยวไปจัดของใส่ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามไปด้วยแล้วกันนะเจอกันครับบ๊ายบาย